พี่น้องมันตองแล้วนะคะ มาดูกัน อุ้ย รอบนี้ โอ้โห กรอบเลย โอ้ย เช้าเช้าวันหยุดนะคะเฮาสิมาลองมาครั้งแรกกับหม้อทอดไร้น้ำมันพี่น้องเบิ่งเด้อสิเป็นอะไร สิอบกินกับข้าวที่มันเหลือนะคะเมื่อวาน บ่อยากออกไปข้างนอกพี่น้องขี้คร้านออกไปฝนก็ตก มาลองดูนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวอบ ตอนนี้เทสเครื่องพี่น้องอุ้ย ครั้งแรกพิงปรับไป บ่ฮู้ว่าปรับจั่งใดนะฮะลูกชิ้น เก้าสิบองศาแล้วก็ใส่สิบนาที ใส่ใส่ไปก่อนหน่อยนึงแล้วก็แบ่งไว้อีกหน่อยนึงนะคะโอ้เลิศเลิศเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะจ๊ะ ลูกชิ้นซื้อมาแต่ตลาดเมื่อวาน มันติงแล้วพี่น้อง ติงรอบแรก อุ้ยแต่ว่า จับมันได้ปะ อุ่นๆ สงสัยเขาต้องเพิ่มไฟด้วยนี่เอาเข้าไปเอาเข้าไปอีกรอบนึง เพิ่มไฟเป็น ร้อยยี่สิบองศา อีกสัก สิบนาที หาลองเบิ่ง สักครู่นะจ๊ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เครื่องกำลังทำงานอยู่ มักเลยพี่น้องสีดำมันดูแบบ พี่เป็นคนมักแบบสีอย่างดำอยู่แล้วนะ รอบแรก เดี๋ยวสิลองเอา แคบหมู เข้าไปอุ่นลองเบิ่ง มันสิได้บ่เดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะโอ๊ยตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวช่วงบ่ายๆสักบ่ายสามจะออกไป ทำธุระเดี๋ยวจะไปซื้อลิ้นหมูมาย่างลองเบิ่ง สิมี เมนู หรือว่าสิเอาข้อหมูมาลองอบเบิ่ง นะคะโอ้ตื่นเต้น แบบ ซื้อไส้กรอกนำตลาดมาไว้ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ มาแล้วมาแล้ว เมื่อไหร่จะตึงเมื่อไหร่จะตึง มันปรับได้หกสิบนาทีในชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง แล้วก็สิไปศึกษาเขาไปเบิ่งในกลุ่มเอ่อหม้อทอดไร้น้ำมันเขาเจ้าก็สิมีเมนูแล้วก็มีวิธีเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดหมูกรอบหางหมูอบโอ้อิหยังหลายอย่างเลย นะคะ อันนี้จะมากินกับแคบหมูกับข้าวง่ายๆพี่น้องยังเหมือนโอ้ยติงแล้วติงแล้วมาดูกันมาดูกันมันดับไปแล้ว อันนี้พิงเพิ่มไฟเป็นร้อยยี่สิบอีกประมาณสิบนาที ว้าว อุ้ยเลิศ เลิศนะคะ อืมโอ้ยเลิศอยู่เด้อเลิศอยู่เด้อ เลิศอยู่เด้อพี่น้อง เอ้ยร้อนๆ อืม แต่ยังไม่กรอบเท่าไหร่ ความร้อนร้อนอยู่เด้อ ถ้าอยากให้กรอบๆเนี่ยพิงว่าประมาณอบประมาณสักยี่สิบนาทีแล้ว นะจ๊ะ ไปกินกันเลยจ้ะซ้ำนี่ก็พอแล้ว สวัสดีค่ะ มา กับข้าวเฮามื้อนี้ กินไปกินมาสิหมดละ <laughs> กำลังอบกับมีอันนี้พิงเอาแคบหมูเข้าไปอบ อืม น้ำจิ้มพี่พง กินกับแคบหมูกันอ่ะ มาหน่อยนึง แล้วก็มีซีฟู้ด เป็นน้ำจิ้มมัน ออกเปรี้ยวๆหวานๆ เผ็ดๆ อันนี้ซีฟู้ด เพราะนั้น ไม่อยากออกไปข้างนอก นะฮะ ฝนตกพร้อม กำลังอบ อืม ครับ แล้วจะไปซื้อลิ้นหมูมาย่างอยู่ มาอบกินกับ กินกับไอ้ จิ้มแจ่ว มันก็กำลังอบเพิ่มนะฮะ วันหยุดมื้อนี้ ข้าวเช้าข้าวเช้า กินตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงได้ ที่จริงก็ตื่นแต่หกโมงแล้ว แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยัง ว่าสิเข้าโรงงานไป อั่น เตรียมของไว้ก็ ไส้กรอกแดง รอบแรกมันบ่ค่อยกรอบปานใดพี่น้อง เบิ่งรอบนี้มันสิกรอบบ่ ข้อยบ่ได้เอา ช้อนมาแป๊บนึง เอาช้อนมาตักมันจั่งง่าย เออน้ำจิ้มนี่แซ่บดี เพิ่นจักมันเป็นเขาเอิ้นน้ำจิ้มอิหยังพิงก็บ่รู้คือกัน กินกับลวกจิ้มกินกับหยังก็ได้แบบ ออกเผ็ดเผ็ด เปรี้ยวๆหวานๆ อืม หอมหอม น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็ซื้อมาโดนแล้ว มักซื้อน้ำจิ้มมาติดตู้เย็นไว้ ข้าวสุกเด้อสิเบิดแล้วเด้อได้ถ้วยหนึ่ง หลายๆคนนะคะ สงสัย ว่า เป็นหยัง ผิงคือบ่เอา ตู้ผลไม้ หยังมาไว้ใกล้ๆจั่งบ่ได้ย่างไปย่างมา ถ้าพี่น้องได้ย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆนะคะ สิเห็นได้ว่าตะกี้ตู้ผลไม้น่ะมันอยู่ มันอยู่หน้าร้าน อืมมันอยู่หน้าร้านพี่น้อง ที่นี่ให้พนักงานหยิบเอง ให้พนักงานหยิบเอง พอเอ่อเกิดหยังล่ะ ช่วงสถานการณ์โควิดที่มันรุนแรงขึ้นมาเนี่ย เขาก็ให้ย้ายเข้ามา ให้แม่ค้าหยิบให้ผลไม้นั่น ให้แม่ค้าหยิบให้แล้วก็เอาตู้ผลไม้เข้ามาไว้ข้างใน โรงงานนะคะเพิ่นบอก ให้จัด ไว้อยู่โซนนั้นนะคะ เราก็ต้องทำตามที่เพิ่น สั่งมา แล้วก็ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นหนึ่งเนี่ย มินมาดเพิ่นขายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมันสิซ้ำกัน ตู้ผลไม้มันแฉะ ก็เลยต้องเอาไปไว้ข้างๆ มันแฉะมันมีน้ำ เยิ้มตามมาไว้ตรงกลางนี่เปียกหมดแทบ แล้วพิงอ่ะจะลื่น มันเป็นพื้นกระเบื้อง ขนาดปานนั้นน่ะ ยังลื่นอยู่เลยเวลาเขาปอกผลไม้อะ เปลือก เปลือกไอ้บักม่วงเอ้ย หรือถุง เวลาเรารีบเนี่ยเราทิ้งถุงลงไป บางทีมันก็ตกลงพื้น พิงก็เคยลื่นมาแล้ว แต่ก็ไม่เชิงว่าล้มลงไปเลยลื่นแบบเสียหลักอะค่ะ เราก็ตกใจเหมือนกันเราเราอายถ้าเราล้ม <laughs> เพราะว่าลูกค้าเต็มร้านเลย เนาะ ตอนนี้เขาอนุญาตให้คนเข้ามาช่วยได้นะคะแต่ว่า ต้องตรวจโรค ต้องตรวจโควิด ต้องมีใบ รับประกันต่างๆ ผิงก็เข้าใจทางโรงงานเหมือนกันนะคะว่า เขาก็ต้องมีมาตรการในการเอาคนเข้าเอาคนออกเพราะว่าโควิดมันอันตราย เพราะถึงพาคนเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วเขาคนนั้นเป็นโควิดนี่ก็คือซวยทั้งโรงงาน อืม ทีนี้ ผิงก็เลยมองว่า ถ้าเราไปจ้างคน แล้วก็ไปตรวจเนี่ย ในระยะเวลาสั้นๆเป็นแค่จ็อบ มันอาจจะไม่คุ้มค่าแรง เราอาจจะติดลบ ผิงก็เลยรู้สึกว่าเออขายคนเดียวก็ได้ อดทนเอา มันก็เหนื่อยแป๊บเดียวแหละกลับมาห้องได้กินข้าวอาบน้ำนอนมันก็หายเหนื่อย กัดกัดฟันกัดฟันเอาแป๊บเดียว บ่สุกดอกนี่กินจนอิ่มแล้วพอดีอิ่ม ข้าวหุงหมู่บ้านเบิดพอดี กินมันกับกินไป บ่สุกแล้วเชียว แล้วสิพาเบิ่งตอนสุกพี่น้อง แต่ว่าอิ่มแล้ว <laughs> เอาไว้กินเล่นเอาไว้กินเล่นนะคะ พี่น้องมันตองแล้วนะคะมาดูกัน อุ้ย รอบนี้โอ้โหกรอบเลยโอ้ยบานเลยพี่น้องโอเคเลยนี่พิงใส่ไฟร้อยหกสิบสิบห้านาที อืมแต่ว่าอิ่มแล้วอะ เอาไว้กินเล่นโอ้ยร้อนๆเลยจ้า เอ้ยมัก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  <laughs>